ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะไปฟังนักเรียนชั้นม.6/1 บรรยายถึงความรู้สึกที่มีตลอดระยะเวลา 3 ปีค่ะ เร็วค่ะ เร็วค่ะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนออกนะเราว่า สวัสดีค่ะตัว6/1นะคะ อยากบอกเพื่อนๆว่ารักเพื่อนๆทุกคนค่ะ
สวัสดีเราเองนะนาวจะจบแล้วสิเจอกันแล้วเจอกันนะโชคดีบาย
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะเราฝ้าย รักของทุกคนเลยจุ๊บๆจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีเพื่อนๆเราจูรักทุกคนนะ
ดีเพื่อนทุกคนแอนเองนะโชคดีนะเพื่อนสู้
สวัสดี เพื่อนๆใหม่นะก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีรักเพื่อนทุกคนนะบ๊ายบาย
สวัสดีเพื่อนๆเราจุยนะเราจะไม่บอกว่าเราจะจำเพื่อนๆเพราะว่าการจำหมายถึงมีการลืมแต่ว่าเราจะบอกว่าเรารู้ว่ามีเพื่อนๆดีๆอย่างนี้
ดีค่ะอำเองโชคดีนะเพื่อนๆรักเพื่อนทุกคนบ๊ายบาย
สวัสดีเพื่อนๆเรารอนะถ้าเกิดเจอกันข้างนอกก็ทักกันได้นะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเราบีนะแต่เพื่อนๆเรียกว่าดอย ขอบคุณที่รักกันนะโชคดีนะบ๊ายบาย
สวัสดีเพื่อนทุกคนเรานิ้งนะรัก6/1ฟันธง
ไอที่ใครเอ่ย จ้าเอไอเอง จำกันให้ดีๆนะเพื่อนรักเพื่อนทุกคนแล้วก็ อย่าลืมกันบ๊ายบาย
สวัสดีเพื่อนๆเราทิพย์6/1รักเพื่อนๆทุกคนค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆเราบีนะโชคดีนะเพื่อนทุกคนยังไงก็รักเสมอ
สวัสดีเพื่อนๆเราลุงนะไปที่ใหม่ตั้งใจเรียนล่ะ รักเพื่อนๆทุกคนนะบ๊ายบาย
เดียวนุชเองนะพวกแกมาเติมเต็มให้ชีวิตเรามีความสุขบ๊ายบาย
สวัสดีเพื่อนๆเราเพนนะก็ขอให้โชคดีทุกคนกูรักมึงทุกคน
สวัสดีเพื่อนๆเราแพลวเองนะยังไงก็โชคดีได้เรียนในมหาลัยที่อยากเรียนกันยังไงก็ความทรงจำของเพื่อนคงจะอยู่ในใจของทุกคนตามนั้นเท่านั้น
สวัสดีเพื่อนเราแป้งนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆละกันที่อยู่เคียงข้างเราเสมอ ก็ขอให้โชคดีรักเพื่อนจุ๊บจุ๊บ
ดีหวานเองรักเพื่อนๆทุกคนนะ
ดีเพื่อนๆบิวนะดีใจนะที่รู้จักและรักเพื่อนโชคดีบาย
ดีจ้าเราลูกหนูเองนะเราก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีไงเราก็รักเพื่อนๆทุกคนนะบ๊ายบาย
สวัสดีครับผมครูต้านะ รู้สึกดีใจมากที่มีโอกาสได้ สอน6/1ทุกคน ยังไงก็เจอก็ทักทายกันบ้างนะครับสำหรับคำว่าเพื่อน เพื่อนในม.ต้นม.ปลายเนี่ยจะเป็นเพื่อนแท้ที่สุดนะครับจำไว้นะ โชคดีทุกคนครับสวัสดี
เธอคงจะเคยมีบางวันที่คิดถึงฝันในใจสิบร้อยพันล้านจุดหมายที่อยากทำ ใจยังกลัวเมื่อรอมัวคิดจนเลยเวลาปล่อยให้มัน ผ่านพ้นไป รู้ว่าฝันมันไม่หยุดรอ เวลาไม่เคยหยุดหมุนให้กับใครๆรีรอยังไม่กล้าฝันฝ่าไปมองกลับมาเมื่อสายไป จะเสียดาย ไม่ทันแล้วฉันมัวแต่รอจนพรุ่งนี้ เมื่อใจเรายังมีไฟร้อนอยู่ข้างใน เปลี่ยนมันเป็นพลังทำฝันในสุดใจไม่วันเท่าไรเท่ากันอย่ามัวแต่กลัววันพรุ่งนี้ จะดีหรืออาจจะผิดหวัง ก็ช่างมัน อย่างน้อยได้ลองทำตามฝันที่อยากทำอย่าช้ามาลุยด้วยกันพร้อมกันเลยดีกว่า ใจเธอมีใครใครบางคนที่คิดถึงเขามานานแต่เขาคนนั้นไม่รู้ไม่เอะใจ ลุยลุยไปเลยมัวอายมัวช้ามัวรออะไรหากรักใคร บอกเขาเลย รู้ว่าฝันมันไม่หยุดรอ โว้เวลาไม่เคยหยุดหมุนให้กับใครๆรีรอยังไม่กล้าฝันฝ่าไปมองกลับมาเมื่อสายไป จะเสียดาย ไม่ทันแล้วฉันมัวแต่รอจนพรุ่งนี้ เมื่อใจเรายังมีไฟร้อนอยู่ข้างใน เปลี่ยนมันเป็นพลังทำฝันในสุดใจไม่วันเท่าไรเท่ากันฉันมัวแต่กลัววันพรุ่งนี้ จะดีหรืออาจจะผิดหวัง ก็ช่างมัน อย่างน้อยได้ลองทำตามฝันที่อยากทำอย่าช้ามาลุยด้วยกันพร้อมกันเลยดีกว่า อย่ามัวแต่รอจนพรุ่งนี้ เมื่อใจเรายังมีไฟร้อนอยู่ข้างใน เปลี่ยนมันเป็นพลังทำฝันให้สุดใจไม่วันเท่าไรเท่ากันอย่ามัวแต่กลัววันพรุ่งนี้ จะดีหรืออาจจะผิดหวังก็ช่างมัน อย่างน้อยได้ลองทำตามฝันที่อยากทำอย่าช้ามาลุยด้วยกันพร้อมกันเลยดีกว่า อย่ามัวช้า
สวัสดีเพื่อนออกนะ
แม้จะมี
กูรักมึงว่ะโชคดี
สุขด้วยกัน หรือรักร้องไห้ด้วยกันนานเท่าไหร่
ลืมเอาไหม
ฉันไม่เคยลืมจากใจ
สวัสดีเพื่อนทุกคนรักของชั้นหนึ่ง
วันที่เรายิ้ม
ฟันธง
วันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป
นับด้วยแป้ง
ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้วันที่ในลาถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆแต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉัน
ว่าฉัน
นั้นคิดถึง นะนะ นะ มา ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมา